ก็ สำหรับ Majesty นะครับล้อเดิมสนิทนะฮะคันนี้ติดตั้งเป็นตัว เค วัน นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมแล้วกันคันนี้เนี่ย ความสูงโหลดลงข้างหน้าเนี่ยประมาณ หนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งโดยประมาณเนอะข้างหลังก็ตามสไตล์ครับยังสูงอยู่เดี๋ยวเรามาลองกันว่าเป็นยังไง ว่า เค วัน จะเป็นยังไงอ้าวช่างมอสเลย เดี๋ยวช่างมอสเขาจะ ดูครับ ดูการยุบตัวนะครับ เอ้ยไม่แข็งนี่ อ่าอ่าอ่าไปเดี๋ยวผมไปลองนั่ง สักครู่ นี่ ต้องบอกกันนะคันนี้ ลูกค้าใส่บันไดมีสเต็ปมานะครับนี่ นะครับเป็นประมาณนี้ นะฮะ ก็แต่ผมไม่เหยียบนะครับเพราะว่าตัวผมหนักเดี๋ยวบันไดหัก เอาละคราวนี้ก็ เบาะเบอะก็ยังอยู่ครบนะครับคันนี้ เอาละ อืม เฮ้ยไม่แข็งนี่ นี่ปรับ สี่ล้อเลยปะเนี่ย สุดทุกเบอร์ ช่างมอสโหดมากครับวันนี้ ตอนนี้เราปรับไว้เนี่ยคือ แข็งสุด นะครับ เบอร์ สูงสุดเลยก็คือสามสิบ ทั้ง bump และ rebound สี่ล้อเลย เราอยากจะลองกัน เออแน่นนะ
ก็แน่นเลย
เออ ไม่แข็งไม่แข็ง นั่งดีนั่งดีเอางั้นเลยเหรอช่างมอสจะมุดงี้เลยเหรอมันเฮ้ยเอออยู่วะ <laughs> เฮ้ย พูดเป็นเล่นเนี่ยรถตู้ยักษ์ยักษ์อย่างเงี้ย เราไปชมกันเลยว่าว่า ถ้าแข็งหมด ปรับสุด สามสิบ เฮ้ยมันเป็นเหมือนรถรถซิ่งอ่ะแต่มันไม่ได้เด้งนะแต่มันแน่น feeling เนี้ยวัยรุ่นเต็มลำนะชอบผมบอกเลยแต่ว่า ถ้าเป็น พา ผู้ใหญ่ไปด้วยผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ถึงกับแบบ นั่งไม่ได้นะแต่ผู้ใหญ่อาจจะแบบเอ้ย อยากนั่งสบายกว่านี้แต่ดูดิเนี่ยโห ช่วงล่างขับแบบดีเลย เออขับดีเลยครับ โอ้กระชับหมดเลยฮะ
ก็แน่น
แน่นไหม เนี่ยอยากจะบอกว่า อารมณ์แบบเห็นรถคันยักษ์ๆแบบนี้แต่การทรงตัวแบบคนละเรื่องอ่ะ นี่อันนี้คือต้องต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับ เจ้าของรถคืออยากลองเลยเพราะว่าเราอยากรู้ว่าตัว K เค วัน เนี่ย สมรรถนะที่แท้จริงเขาขนาดไหน นะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย นั่งดีอ่ะ เออ ดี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 เฮ้ย กลายเป็นนั่งดีอ่ะ แน่นมาก เออ ดีครับ
รถกล้องเดียว
รถรถก่อนเดี๋ยวโดนกล้องเดี๋ยวโดนกล้อง ดีดีดี ถ้าจะให้เลือกเหรอ รถ รถบัมข้างหลังลงหน่อยอ่ะ ข้างหน้าไม่น่าจะรู้สึกแข็งหรอก
วายคิว
เออ คือตอนนี้ด้วยความที่ข้างหลังผมนั่งคนเดียวด้วยแหละถ้าแต่ถ้าเกิดปรับเบอร์นี้แล้วนั่งเต็มอ่ะก็โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเราจะโดดเดินนี้นิดนึง เนี่ยถนนเป็นต่างระดับใครที่วิ่งตรงนี้จะรู้เนี่ย เฮ้ยโอเค โอ้โห แล้วอยากจะบอกนะครับว่าวาววาวเนี่ย ถ้าใครติดตาม Kido Racing จะรู้นะครับว่า อันเนี้ยเขาเซตไว้เนี่ย แค่ street นะครับ <laughs> นะ มันมีสปอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็เป็น street ผสมสปอร์ตนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ โอ้ถือว่า ถือว่ากระชับดีเลย อารมณ์เหมือนรถยุโรปอะแน่นๆน่ะ ตอนเนี้ย ไม่ใช่รถญี่ปุ่นน่ะ เป็น European ไปแล้วครับ ชุบไปเลย นี่ช่วงล่างเราได้แล้ว แต่อัตราเร่งทันเปล่า นี่ทั้งหมดยัดเลย เฮ้ยโหตื่นเต้นว่ะ ผ่านโค้งแล้ว <laughs> นะครับ ดูครับ รถจะดื้อไหม นี่ครับ เข้าไปเลยฮะ โอ้โห เฉย ผ่าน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  นะครับ อืม ดีครับดี เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวที่เดียว เนี่ย อันนี้โดดเลยข้างหน้า เรามาชมกัน เฮ้ย เฮ้ย เอาร้อยหนึ่งเลยเหรอ บินนะโอ้โห อยู่อ่ะ ตายแล้ว ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
ร้อยยี่สิบ
ฮะ
ร้อยยี่สิบ
เมื่อกี้เกือบร้อยยี่สิบอ่ะ อยู่เลยอ่ะ เออ รถไม่เหินเลยอ่ะ นะ เอาแล้วครับ Kido Racing ชื่อนี้หลาย ๆ ท่านต้องติดตามแล้วล่ะ ผมว่า เราเจอแล้วนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ผมกล้าพูดเลย ไม่ได้เพราะว่า วี ไนน์ Race Shop นำเข้ามาขายนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเราขับรถลูกค้ามาเยอะมาก แล้วก็
แล้วมันไม่ยันด้วย
ใช่ แล้วเราก็ลองมาหลายรูปแบบแล้วกันนะ ผมกล้าบอกนะเวลานี้ได้เลยว่า Kido Racing ไม่ธรรมดาจริงๆ สิ่งที่เขาคุยกับผมในวันที่ผมไปคุยที่ที่โรงงานนะครับ
นี่เดี๋ยวโปรไฟล์โปรไฟล์อยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวโปรไฟล์งงว่าทำไม
อ่าเขาบอกว่า
แน่นจัง
เอ๊ะ
โปรไฟล์
วาล์วเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เคยคุยว่ามันไม่เหมือนกันยังไง เขาบอกว่ารถเนี่ยนี่มีน้ำหนักมากแบบนี้เนี่ย มันจะมีวาล์วพิเศษที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาอยู่ข้างในนะครับ มันเป็นวาล์วอีกชุดหนึ่ง เอาไว้สำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะแบบนี้นั่นแหละ แล้วเมื่อกี้เนี่ยช่างมอสโดดลงไปเนี่ยนะ ผมนึกว่าล้อจะมีการแบบ ก็ต้องรู้สึกว่าหน้าทิ่มอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ มันไม่มีนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่
มันลงไปฟึบ
แล้วก็มันก็มันก็อยู่นะ
แล้วก็อยู่อย่างนั้นเลย
มันเหมือนดูดกับถนนเลย
มันดูดอยู่กับถนน อันเนี้ยแปลก แล้ว แล้วไม่กระแทกเลย
ใช่
ความรู้สึกผมตอนนี้นะ คุ้ม ผมบอกเลยครับว่าราคาแบบนี้ไม่แพงหรอก แล้วก็นี่ซอยนี้ อ่า เดี๋ยวดูนะเนี่ย คือผมบอกเลยอย่างนี้ลูกค้านั่งไปต่างจังหวัดเต็มเต็มคันนี่สบายละ เนี่ยดูดิ เฮ้ย เฮ้ย นั่งดีมากเลยอ่ะ เออ อันนี้ทางเข้ารามสองนะ ซึ่งใครที่อยู่แถวเนี้ยจะต้องรู้อยู่แล้วว่าทางเข้าข้างหน้ามัน มันเป็นสะพานสะเทือนอ่ะ เนี่ย ดีมากเลยอ่ะ โอ้ นั่งฟินแบบ นั่งเพลินคนขับขับง่าย
ขับง่าย
ขับง่ายเลยครับ ผมพูดเลยครับ
ไม่ต้องใช้ไม่ไม่ต้องใช้สองมือใช้มือเดียวขับ
คลิปเนี้ย ขอ ขอเลย จะเรียกว่าโม้ก็ได้ เอาจริงๆเนี่ยดูดิ ข้างหน้าถนนไม่ดีนะ ดู เนี่ย ไปแล้วแบบซับแล้วอยู่แล้วตึ๊บไปเลยอ่ะ เออ ต้องรอลูกค้าไปใช้แล้วรีวิวให้ผมฟังแล้วล่ะ อันนี้ว่าสิ่งที่เราพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับ ใครที่ชมคลิปนี้อาจจะแบบ เอ๊ะ ที่ร้านต้องอวยหรือเปล่า ขายของนะครับ อันนี้เราคุยกันข้อเท็จจริงเลยฮะ
ไม่อวยครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่ได้ขับมาแล้วไม่ได้ขับมาหลายคันนะแต่ได้ขับมาแค่สามคันเนี่ย
อืม คันนี้
คันนี้แน่นแน่นแน่นแน่
ตอนนี้แน่นแน่ๆแล้ว
ใช่
นะครับ
รู้แล้ว
แต่ว่า แต่ว่า เค ทู เมื่อสักครู่เนี่ยก็ต้องลองนะ แต่เขาไม่ได้ลองนะ
ใช่ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ลอง
เพราะเคทู เรามี สี่สิบ เบอร์ครับ
ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ลองอะไรเลย
สี่สิบเบอร์ครับ
เพราะว่า
ก็เดี๋ยวผมอาจจะต้อง เดี๋ยวผมจะ message ไปบอกเจ้าของรถคันเมื่อสักครู่ครับ ว่าลองปรับเล่นลึกๆดูซะหน่อยว่าเป็นยังไง เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าเบอร์ต้นๆแล้วมันจะพอปรับไปเรื่อยๆจากเบอร์เบอร์ศูนย์ถึงเบอร์สิบ สิบแล้วเริ่มแข็งถ้าไปสิบห้าจะแข็งไหมบางทีพอข้ามไปสิบห้าไปแล้วมันเป็นอีก feel หนึ่งไปเลย นะ อันนี้ก็ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ
เนี่ยมันขับรถเก๋งเลย
จริงเนี่ยผมนั่งกันอยู่เนี่ย อารมณ์ไม่มีดีดเลยข้างหลังเนี่ย ก็คืออ่ะผมกลับกล้องขออนุญาตนะขออนุญาตกลับกล้องนิดหนึ่งให้ดูให้ดูเนี่ย ผมนอนพิงอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยท่านดูได้เลยว่า เนี่ยด้านข้างผมอะเนี่ย ผมเซไหมเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ผมนอนอยู่กับหมอนเนี่ย ช่างมอสกำลังจะโดดสะพานในรามสองข้างหน้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดู
ไม่ได้โดนเขาเบรกอยู่
อ่ะไม่เป็นไรเนี่ยขึ้นได้เนี่ย
พอขึ้นนะเฉยๆเนี่ย
เนี่ย เนี่ยรถเรานิ่งเลยอ่ะ
รถเขากระดกกระดก
รถเขากระดกกระดกกับผมนอนนิ่งเลยเนี่ย
งงเลย
โอ้โห ผมบอกเลยครับ ประทับใจจริงๆ
อึ้งครับอึ้ง
เอาถามจริงๆมอสรู้สึกประทับใจไหม
ประทับใจเพราะว่าอึ้งอ่ะว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ
อ่า เนี่ยอ่ะคุณดูเนี่ยอ่ะผมถ่ายกล้องไปข้างหลังอ่ะดู ดูวิวจากถนนข้างหลังก็ได้
เหมือนขับรถเก๋งอ่ะ
ใช่ มันคือรถข้างล่างแน่นๆคันหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ ซี เอ็กซ์ ไฟ อ่ะ
อ่าอ่า
อารมณ์ ซี เอ็กซ์ ไฟ อ่ะ
อ่า ใช่ พูดได้ พูดอารมณ์ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวปัจจุบัน
ใช่
ให้แบบนั้นเลย เผลอๆแน่นกว่าด้วย ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวปัจจุบันเนี่ย ยังมีอาการโคลงเคงมากกว่านะ
ใช่มีมากกว่านี่มันแน่น
อันนี้แน่นนะ
มันกระชับเลย
อืม นี่กระชับเลย อันนี้เอาจริง อันนี้พูดพูดตรง ผมเอาคลิปนี้ตัดสินได้เลยเนี่ย
นี่
นะ
โหถ้าไม่กลัวเพราะว่าเขาไม่ด่าไม่ด่าพ่อผมนะผมสาดเข้าไปแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรเว้ย เจ้าของรถเขาตกใจ ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณ อ่า ไม่พูดชื่อ เจ้าของรถดีกว่า ต้องขอบคุณจริงๆที่ที่ คือคุยปุ๊บ ไม่เท่าไหร่สั่งเลย แล้วก็ เราก็ต้องขอบคุณลูกค้าคุณแจ็ค ผมขอพูดชื่อเลย คุณแจ็คเนี่ยเป็นคนแรกที่สั่งมานะครับ เค วัน แต่ว่าคุณแจ็คเนี่ย เนื่องจากอยู่ต่างจังหวัด แล้วคุณแจ็คบอกว่าช่วงนี้ไม่อยากเข้ากรุงเทพมา ก็ ก็เลยเป็นจังหวะที่ทำให้ เค วัน ชุดนี้ ผมเลยขอย้ายมาให้ของคันสีดำคันนี้นะครับ ก็เลยได้ของเร็วกว่าปกติ เพราะตอนนี้เนี่ย ออเดอร์ที่ไต้หวันเนี่ย เยอะมากนะครับ โตโยต้าที่ไต้หวันเนี่ย มาขอให้ Kido Racing เนี่ยทำโช้คส่ง เพราะว่ามันตอบโจทย์อย่างนี้นี่เองผมเข้าใจแล้ว มันใช้แล้วมันผ่านนะครับ เอ่อ วันนั้นที่ผมไปนั่งเนี่ย ที่ ที่ไต้หวันเนี่ย feeling เนี่ย มันไม่ได้แน่นขนาดนี้ เพราะว่าเขาอะ เขาอะต้องบอกว่าสไตล์เขาแล้วกัน เขาคิดว่าการปรับแบบหยืยๆหน่อยจะดี แต่อันเนี้ย ตอนนี้ถูกใจผมมากเลย ผมพูดเลย อันนี้ผมให้เป็นโช้คที่ดีที่สุดที่ผมนั่งมาได้เลย อันนี้พูดตรงนี้ได้เลยครับ เรื่องจริง เรื่องจริง เนี่ยดูกล้องข้างหลังไปเรื่อยๆ สังเกตไหมว่า
ถ้าอัตราเร่งรถดีกว่านี้นะ
ใช่คือต้องบอกเลยครับว่ารถอะทำแรงกว่านี้ได้เลยเอาอยู่
โคตรมัน
แล้วก็การเดินทางนะสบายแต่ถ้าเกิดถามผมเอาใจคนนั่งหน่อยนะ ลดตัวบัมลงอีกหน่อยนึงแต่ตอนนี้มันเซ็ตเหมือนรอคนเต็ม นะครับเพราะฉะนั้น หลายๆอย่างเนี่ยมันมันตอบโจทย์ละผมบอกเลยว่าลูกค้าที่ลังเลนะ สั่งเลย เค วัน ดูครับระยะตอนนี้ก็ ความสูงนี่ก็เซ็ตไว้เหลือห้านิ้วเมื่อเช้านี่จะเหลือประมาณเกือบเจ็ดนิ้ว ลงไปไม่เยอะ นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนี่ครับ นี่ครับ ติดตั้งไว้แล้วนี่ครับหน้าตาประมาณนี้ นะ แล้วก็ด้านหน้าอ่ะมาดูความสูงข้างหน้ากันนิดนึง ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าก็ไม่ได้ลงมาเยอะนะครับเหลือประมาณนี้สามนิ้ว ทรงเนี่ยกำลังได้เลย เนี่ย อ่ะเนี่ยครับทรงเป็น ไลฟ์ไปแล้ว
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ระหว่างตั้งศูนย์เสร็จแล้ว จะดีกว่าเดิมแค่ไหน
เอาสลับกันบ้างสลับกันบ้างอยากขับแล้วอยากขับ
ตอนนี้ให้พี่อาร์ตขับครับ ผมขอนั่งแล้วกัน
อ่า นะลองดู
โอ้รถ
แต่อันนี้ไม่ใส่กล่องเกียร์ไม่กระตุกเลยเนาะ
ไม่ไม่กระตุกพี่นุ่มสบายชิวๆเดี๋ยวไปครับ
อืม อ่ะไป ไปดูความรู้สึกกันว่า เค วัน แน่นๆเป็นไง ได้
ต้องเอาลงเยอะไม่นี้ไม่ได้หรอก
ข้างหน้าข้างหน้านี่ก็เอาง่ายๆแข็งสุดก็ก็ขับดี
ใช่ ใช่ก็ขับ
คืออันเนี้ยถ้าเอาขับมันน่ะตอนเนี้ยเซตไว้เนี่ยขับดีมากเลย
ใช่
คือถ้าเน้นขับสนุกนะผมบอกเลยเนี่ยสุด เนี่ย เออรู้สึกแบบมันซับจากถนนแบบ สะทุงสะเทือนอะไรนี่คนละเรื่องเลย
ดูนะครับ อาจจะไลฟ์หลายรอบด้วย หน่อย
ก็ให้ดูกันทุกช็อตเอาง่ายๆเราตัวจริงเราไม่ปิดบัง อืมสบาย ขอถอยเบาะหน่อยนะนั่ง เออ มันแข็งแต่มันก็แข็งแบบ แข็งแบบผู้ดีอ่ะเออเอางี้ดีกว่าพูดพูดกันอย่างนี้ก็ได้ ไหนๆก็บอกว่าแข็งนะแข็งแบบผู้ดี แต่ในเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าใช้ก็คงไม่ได้แข็งเท่านี้หรอกก็เอาลดลง นี่เราลองลองเฉยๆว่าเราอยากรู้ว่า สมรรถนะเมื่อเราปรับสุดๆเนี่ยมันจะได้แค่ไหนอันนี้วันนี้บอกเลยว่า เฮ้ยรู้สึกดี รู้สึกดี โอ้โหขับ เหมือนรถเก๋งเลยอ่ะ
ก็บอกแล้ว
เออ ฟีลลิ่งมันคือรถรถเก๋ง มันคือรถซีดานที่ ใส่โช้คแต่งอ่ะเอออารมณ์นั้นเลยนะ ดีดีดีเฮ้ยอันนี้อันนี้ confirm ว่า ปรับสุดแน่นแล้วก็นั่งเยอะๆ สบาย ใครจะทำ Majesty ซิ่งนะ จบ ผมพูดเลย เนี่ย feel ได้เลยเนี่ย แล้วได้ strut แบบ feeling อย่างดีด้วย ผมพูดอย่างนี้เลย วันนี้พิสูจน์ได้เลยครับว่า Kido ไม่ไม่ธรรมดานะ ผมพูดเลย Kido เนี่ยได้เลยช่วงล่างเขา เนี่ยอ่ะขึ้นเนินนี่นะไม่ต้องหย่อนมาก ดูดิ ขึ้นแล้วตึ๊บแล้วหยุดอ่ะ ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยก็ให้ตัวได้ข้างหน้าเนี่ยแน่นแล้วหยุด เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยรถไม่หยืยเลย ลูดแล้วไปเลยปืดปืดแล้วนิ่งเลย ทำให้รถขับง่ายขึ้นมาก ขับแล้วคล่องตัวขึ้นเยอะเลยตอนเนี้ย เนี่ยแต่ข้างหน้าเนี่ย ตึงพอดี ตึงแบบไม่แข็ง ดีดีอันนี้ชอบชอบ ช่วงล่างตอนนี้ที่เซ็ตไว้นะ เหมาะกับ คนที่ใช้งานแบบสไตล์วัยรุ่นน่ะ แล้ว แล้ว ที่บ้านขับกันเองด้วยอะไรด้วยอันเนี้ยน่าจะดี นะครับ
เดี๋ยวดูข้างทางนะครับ
เนี่ย อืมช่วงล่างดีดีดีแน่นกระชับเลย ผมบอกเลย อย่างเงี้ย คนที่ซื้อมานะ ไปใส่กล่องใส่กล่อง ให้มันแรงกว่านี้ทำแรงอ่ะ ช่วงล่างคันนี้เอาอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมลองโยกดูแบบนิดนึงเนี่ยดู เนี่ย อยู่เลยนะ
ใช่
อืม พวงมาลัยเนี่ยหักได้ตามมือเลยครับ คือไปไหนไปกันแล้วรถเนี่ย ไม่มีอาการแบบเซออกข้างและแถม อืม ก็ถือว่าเขาออกแบบช่วงการใช้งานของโช้คอัพมาค่อนข้างดีครับ ดูครับช่วงล่างเนี่ยขึ้น ดูขึ้นตาม Fortuner ผมไม่แซงเนี่ยดูตามได้เลย เนี่ยไล่ Fortuner ได้เลย แล้วดูอ่ะ Fortuner อาการโคลงเคงกว่าเราเยอะเลย นะ ดูนะครับเนี่ยตาม Fortuner ได้เลยความเร็ว เก้าสิบ ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ดูครับรถอยู่ ดูครับเนี่ยเบรกเบรกรถก็ไม่ไม่มีอาการหน้าทิ่ม คุมได้ ตอนนี้อารมณ์ช่วงล่างแบบสปอร์ต เนี่ยครับ ช่วงล่างแบบอยู่อยู่เลยกด ดีดี
เดี๋ยวดูข้างหลังครับ
ก็เราพยายามถ่ายให้ดูเยอะๆที่สุดเท่าที่จะมีข้อมูลให้ลูกค้าตัดสินใจได้ นะถ้าของไม่ดีจริงเราไม่กล้าถ่ายเยอะขนาดนี้ครับ เราเอาข้อมูลตรงไปตรงมาให้ลูกค้าเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ อยู่บนพื้นฐานแห่งความจริงว่าช่วงล่างมันทำได้ step ไหน นะครับเพราะว่าการตัดสินใจเปลี่ยน
โอ้
ชุด strut ชุดหนึ่งช่วงล่างแบบนี้ชุดหนึ่งราคามันก็ไม่ได้น้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ย ได้อะไรที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงๆแล้วก็เราเน้นข้อข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงไม่ได้ไปฟังเขามาแล้วมาเล่าให้ให้คุณผู้ชมฟัง เราทดสอบจริงๆเราถ่ายจริงๆทุกขั้นตอนเราไม่มีมา เตรียมหรือมาเตรียมการอะไรทั้งนั้น เราทำทุกอย่างบนขั้นตอนที่เป็นเรียลลิตี้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เลย
สดสดร้อนๆนะ
อ่ามันสมชื่อที่มันเป็นไลฟ์นะฮะ ไม่ใช่ว่ามีการเตรียมเส้นทางมีเตรียมถนนมาแล้วแล้วก็มามาทำอะไรเงี้ยไม่ใช่ นะครับ เนี่ยบอกเลยช่วงล่างเนี่ยโหดีมาก ข้างหน้าเนี่ยเอาลงสักสิบเบอร์ไหม
ได้เลย
เนอะ ข้างหน้าลงสักสิบข้างหลังก็ ข้างหลังก็ลงได้อีก ตอนนี้ความรู้สึกที่นั่งมันต่างกันตรงไหนข้างหน้า มันตึงแบบตึงเปี้ยเลยอะ
ใช่
ข้างหลังอ่ะมันยังให้ตัวนะ
ใช่มันมีให้ตัวนิดนึง
อ่านี่คือความต่างนะนี่คือคอมเมนต์ผมกับช่างมอสนะ
แต่ลดน้ำหนักขนาดนี้โช้คตัวนี้ทำได้ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า
แล้วสปริงนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่
อ่าเราพูดกันตรงๆว่า ถ้าใครเห็นสปริงจะรู้ว่าถ้าโช้คไม่เจ๋งจริงนะไม่ออกมาตรงนี้หรอก นะครับ เนี่ยถนนเรียบๆอยู่ อยู่เลยอ่ะ
ตึงเลยตึงเลย
เอาขึ้นหลังบ้านหรือหน้าบ้าน
ขึ้นหน้าบ้านเลยจะถอยหลังขึ้นไป
มาจอดเผื่อหน่อยเดี๋ยวบันไดติด ก็เอาเป็นว่าจบไลฟ์เท่านี้ เดี๋ยวผมช่างมอสขออนุญาตมาเคลียร์รถแล้วเดี๋ยวส่งงานลูกค้าแล้วครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะฮะบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ